สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะฮะบรรยากาศ ช่วงเย็นๆ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที นะครับพามาดูวันนี้ปลูก เพิ่มต้นไม้บริเวณรอบบ้านนะครับบริเวณรอบรอบบ้านนะครับมี เอฟ ซี บางท่านเลยถามเรื่องเกี่ยวกับโซล่าเซลล์ในระบบแอร์เนี่ยติดแอร์ในระบบแอร์เนี่ย นะครับว่าจะต้องใช้แผงขนาดเท่าไหร่นะครับแผงขนาดเท่าไหร่ ใช้งบประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแจ้งเบื้องต้นก่อนผมเนี่ยไม่ได้ใช้แอร์นะครับและผมไม่ได้ติดตั้งระบบรับติดตั้งระบบที่ที่มีแอร์เพราะฉะนั้นการคำนวณค่าใช้จ่ายหรือระบบเนี่ยเบื้องต้นยังไม่ทราบแน่ชัด นะครับ ถึงผมจะมีความเข้าใจในระดับหนึ่งว่ามัน ควรจะติดแผงเท่านี้แบตเท่านี้ระบบแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่การันตีว่า อ่ามันจะใช้งานได้โอเคเวลาไปใช้งานจริงๆเพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์นะครับก็เลยแจ้งตรงนี้ว่าระบบแอร์นะครับถ้าให้ผมให้คำปรึกษาเนี่ยมัน ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าผมไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำถึงขั้นแอร์แล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่ผมจะติดแอร์จะรีวิวการติดแอร์แอร์นี่ต้นทุนมันสูงนะครับท่านผู้ชมต้นทุนสูง อ่าติดตั้งเองเนี่ย ติดตั้งเองก็ ก็มีหลายเรทราคาคือแสนนะครับต้องการใช้ ง่ายๆเลยนะครับถ้าถ้าเราอยากใช้ไฟมากๆแอร์มันกินไฟกินไฟมากเราติดระบบยังไงก็ได้ให้เพิ่มแผงได้และแบตเตอรี่ได้ไปเรื่อยๆ นะครับไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าต้องการใช้ไฟมากมันก็ต้องการแผงมากในการผลิตนะครับในการผลิตทีนี้ ในในเป้าหมายผมเนี่ยเป้าหมายแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเส้นทางเนาะในการอยู่บ้านสวนเนี่ย ผมมีความแบบ ไม่อยากติดแอร์เนี่ยในอนาคตนะครับถึงว่าถ้าผมมีเงินที่จะลงทุนผมก็ไม่อยากติดแอร์ให้บ้านสวนอะไรเงี้ยครับเพราะว่า บ้านสวนเนี่ยผมอยากปลูกต้นไม้มากกว่านะครับแล้วที่ที่ผมอยู่เนี่ยคือผมตั้งใจอยากจะปลูกต้นไม้ยืนต้นไม้ผสมไม้ป่าอะไรเงี้ยครับหลังจากที่ถ้าระบบน้ำได้แบบดีๆแล้วนะครับได้ระบบน้ำดีๆแล้วนะครับผมไม่อยาก จะใช้แอร์นะครับเพราะว่า ในการใช้ชีวิตของผมเนี่ยมันอยู่ในบ้านนอกอะเนาะอยู่ในบ้านนอกทีนี้ เราจะอยู่นอนห้องแอร์กลางวันเปิดแอร์ทำงานตัดวิดีโออะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราออกมาเราก็ทำสวนนะครับทำนาอย่างเงี้ยเดินตามสวนขุดนู่นขุดนี่นั่นมันก็ อยู่บ้านสวนอะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครจะคิดยังไง แต่อนาคตผมมันก็ไม่แน่นอนผมอาจจะ ลงทุนการติดแอร์ก็เป็นได้นะครับก็เป็นได้แต่แต่ในในความตั้งใจในความ ในความตั้งใจเราอยากปลูกต้นไม้รอบบ้านให้ร่มเงามากกว่านะครับให้ร่มเงาเนี่ยก็เลย เริ่มหาต้นไม้มาปลูกเนี่ยเนี่ยนะครับแล้วก็ทำระบบสปริงเกอร์ให้กับต้นไม้รอบบ้านแบบเป็นพิเศษนะครับเป็นพิเศษเพราะว่าต้องการบำรุงให้เขาโตไวๆนะครับถึงตอนนี้ระบบน้ำผมเองยังไม่ไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีแต่ว่าผมใช้งานมันมันก็ มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะครับยังเอามารดได้นะฮะตัวนี้สปริงเกอร์ก็ต่อจากไดโวนะไดโวอยู่ที่สระนะไดโวอยู่ที่สระไดโวยี่สิบสี่โวลต์ต่อตรงกับแผงสามร้อยวัตต์ที่ใช้งานเฉพาะกลางวันนี่แหละเวลาเติมแท้งเสร็จผมก็สลับลายวิ่งมาตามจุดของอ่า สปริงเกอร์พวกนี้นะครับซึ่งทดสอบแล้วนะครับวันนี้ก็ ทดสอบ run แล้วเปียกๆไปแล้วเปียกๆไปแล้วนะครับก็จะรดช่วงกลางวันตัวนี้ต้น หูกระจงนะครับหูกระจงเห็นมันแต่ละที่ที่มันเกิดเนี่ยมันมัน เขาเรียกว่าอะไรมันแผ่กิ่งก้านสาขาดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะโตเร็วก็เลยเอามานะครับตรงนี้จุดหนึ่งเพราะว่าเว้นไว้ตรงตรงที่เว้นตรงนั้นน่ะเผื่อที่จะต่อเติมบ้านออกมาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น เป็นห้องครัวก็เป็นได้นะครับห้องครัวก็ได้หรือห้องสำหรับ ทำงานของผมห้องช่างนะครับห้องช่างงานโซล่าเซลล์อาจจะย้ายจากตรงนู้นมาเพราะตรงนู้นเดี๋ยวก็รื้อสังสีออกนะฮะตรงนู้นเดี๋ยวก็รื้อสังสีออกเพราะว่ามันเป็นแค่ชั่วคราวแล้วก็สภาพมันมันโทรมสังสีมันเก่าอะไรเงี้ยรื้อออกเป็นเหมือนเดิมเป็นโรงรถจอดมอไซค์ได้เมื่อก่อนนะครับ รื้อออกก่อนแล้ว แต่ยังไม่ได้รื้อเร็วๆนี้ ฝั่งนี้ก็สามารถต่อเติมออกมาได้นะครับก็เลยเว้นไว้นะครับปลูกที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวให้เขาโตมันก็ค่อยจะร่มร่มไปนะครับค่อยๆร่มตรงนี้ได้อีกต้นหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นมีมีสองต้นนะ รอบนี้เอามาสองต้นลงไว้ละตรงนี้เป็นมะม่วงสามฤดูผมชอบกินมะม่วงมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เราปลูกมะม่วงแล้วมันได้กินเร็วดีนะครับก็เลยเอามะม่วงมาลงอีกฮะมะม่วงสามฤดูเห็นเขาบอกสามฤดู นะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะ ได้กินสามฤดูหรือเปล่าแต่โตไวครับผมเอาต้นที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยเนาะต้นที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยไม่เอาต้นเล็กๆมานะฮะนี่นี่คือมะม่วงแล้วก็มีสปริงเกอร์จุดหนึ่งสปริงเกอร์ตัวเนี้ยหัวตัวเนี้ยมันหมุนได้ฮะมันหมุนปรับได้ เราอยากให้น้ำวิ่งพุ่งไปทางไหนเราก็หมุนไปนั้นโดยที่ผมไม่เอาแบบ สามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวนะครับบางทีเราไม่ต้องการให้มันเปียกฝั่งเนี้ยต้นไม้อยู่ฝั่งนี้ก็เราก็ยิงไปแค่ฝั่งนี้ไปนะครับน้ำมันก็จะพุ่งไปฝั่งต้นเนี่ยต้นเพกาตรงนี้อันเนี้ยต้นเพกาต้นกล้วยอะไรของผมนะครับพอมันชุ่มแล้วนะฮะผมก็อยากจะหมุนมาที่ต้นมะม่วงผมในช่วงกลางวันก็หมุนมาอย่างเงี้ยน้ำก็จะเปลี่ยนทิศวิ่งมาฝั่งนี้นะครับคือคืออยากคือใช้แล้วโอเคก็เลยเอามาใช้อีกนะฮะแต่ว่า แท่งสปริงเกอร์เนี่ยท่อเนี่ยยาวไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดออกเหลือสักประมาณนี้วันนี้ test ระบบฮะก็ดูว่าน้ำจะอะไรขนาดไหนยังไงนะฮะ แต่ทดสอบดูแล้วปรากฏว่ามันมันยาวเกินมันยาวเกินเดี๋ยวก็ตัดลงครึ่งนึงนะครับแล้วก็ให้มันพุ่งไป นะฮะเดี๋ยว ก็จะมีการบำรุงให้ให้ดีๆนะต้นไม้รอบบ้านเนี่ยตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมันจะมีอีกว่างอีกที่นึงนะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาต้นอะไรมาลงนะครับใครมีอะไรแนะนำก็ลองลองแนะนำมาก็ได้นะฮะ เอฟ ซี ปลูกไว้ข้างบ้านนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นต่อมาอีกแน่นอนต่อมาอีกแน่นอน ผมทำบ้านเนี่ย หลังหลังบ้านน่ะตัวบ้านน่ะเราขึ้นอยู่ได้แล้วโอเคต่อไปเราก็เป็นงานเบาของเราแล้วเราจะต่อเติมเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อเรามีสตังค์ก็ค่อยๆทำมานะครับจริงๆผมอยากได้ครัวครัวแบบบ้านๆนะฮะครัวบ้านๆครัวทำกับข้าวนะฮะ นี่นะครับผม สปริงเกอร์ตัวนี้นะครับหัวละห้าบาทเองตามที่ผมได้ต่อรดต้นกาแฟครั้งก่อนนะหัวห้าบาททั้งชุดนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่ก็ใช้แล้วโอเคดีก็เลยซื้อตรงนี้มาอีกนะฮะแต่ว่าน้ำมันมันถามว่ามันพุ่งแรงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อต่อไปเดี๋ยวกลางวันลองเปิดให้ดูแล้วกันแต่ว่าผมโอเคนะครับแต่ว่าผมโอเคคือ standby รดแค่ต้นพวกนี้ให้ให้ให้มันตรงนี้ให้มันชุ่มนะครับพอเรารดชุ่มแล้วเนี่ยบางทีเราก็สามารถเอาพริกเอาอะไรมาหวานๆไว้เราให้มันเกิดเองก็ได้อะไรที่มันมันเกิดเองมันค่อนข้างที่จะแข็งแรง นะครับเบื้องต้นเดี๋ยวทำให้ตรงนี้มันชุ่มก่อนแล้วเอาฟางเดี๋ยวเอาฟางมาคลุมไว้นะครับรักษาไอ้นี่ดินนะครับฝนทิ้งช่วงยาวนานมากนะครับก็ข้าวก็แดงอีกแล้วนะครับก็ก็ทิ้งทิ้งไป ไม่ไม่ได้ว่าไม่เอาข้าวนะก็คือทิ้งความรู้สึกที่มันแบบ เสียดายข้าวอะไรข้าวไปนะฮะไม่เป็นไรข้าวปีนี้นะครับผมเดี๋ยวเหมือนปีที่แล้วที่ว่าแบบ เริ่มแล้งเริ่มเหลืองแต่กลับมาได้เนี่ยก็เกือบจะไม่ได้นะฮะแต่ว่าก็กลับมาได้ข้าวเหมือนเดิมนะฮะผม อ่าฝั่งนี้ไปฝั่งนี้เป็นต้นส้มโอนะครับอันนี้ก็ทดสอบน้ำแล้วนะครับน้ำแล้วเดี๋ยวก็ตัด ตัดลงอีกนะฮะ มีอ่ารอบบ้านนี้มีอยู่ นะครับกี่หัวนะ อ่าหนึ่งสอง สามสี่หัวนะครับสี่หัวสปริงเกอร์นะครับ ก็ตรงนี้จะมีต้นลำดวนนะฮะด้านหลังนี่ผมลงต้นลำดวนไว้เนี่ย นะครับก็ เป็นต้นอ่าต้นป่าเนาะไม้ป่าอยู่แล้วธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็จะ อ่ามันรอดแล้วแหละมันรอดแล้วแหละอยู่ใต้ร่มเงาพวกต้น นี้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวได้น้ำไม้โอเคเลยให้โตไวๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นลำดวนนะฮะลำดวนอีกก็จะมีสปริงเกอร์อยู่หนึ่งจุดนะฮะเนี่ยเปียกมาเลยฮะ ผมเปิดไม่ไม่เท่าไหร่นะครับก็เปียก ชุ่มดีตรงนี้นะครับต้นลำดวน ต่อมาจากฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก่อนหน้านี้ก็ใส่ต้นกาแฟนะครับต้นกาแฟ ผมก็ใส่วาล์วตรงนี้เวลาเราไม่ได้รถรถไอ รถฝั่งนู้นนะฮะวิ่งไปนู้นเราก็จะปิดตรงนี้ไว้นะฮะแล้วให้รถฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้ต่อนะครับฝั่งนี้ติดวาล์วแล้วนะครับเพราะว่าอ่าไม่ติดแรงดันมันส่งไปไม่ถึงก็เลยถ้าเราจะรถฝั่งรอบบ้านเราก็ปิดฝั่งนี้ไว้ปิดฝั่งต้นกาแฟไว้เนี่ยนะฮะปิดไว้ปิดไว้น้ำก็จะวิ่งไปทางนั้นเลยมันก็จะ รดได้ดีนะครับก็จะชุ่มไว แบ่งโซนบริหารจัดการใช้เอานะครับจากเดิมที่ เติมลงแค่แทงน้ำนะครับในช่วงกลางวันเราก็รดเลยนะครับก็รดเลยนะฮะนี้ข้างหลังบ้านนะนะฮะบรรยากาศ นี่นะครับผม บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับโซล่าเซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมบ้านแบตเตอรี่ลิเธียม ไข่เจียว ไข่เจียว ฮะ อีไข่เจียว มีสองตัวไข่เจียวกับไข่ตุ๋นสีดำไข่ตุ๋นนะฮะ อี อีตกใจบ้าเชือกเนี่ยหยิบเชือกแล้วทำตกใจวิ่งอันนี้ไข่ตุ๋น นะครับไข่เจียวไข่ตุ๋น อ่าเป็นสองคู่รักกันนะฮะ มีอยู่สองตัวนะครับก่อนหน้านี้ไข่ตุ๋นหายไปสองคืนเลยไข่เจียวมองมองทางรอแบบเงาอะไรเงี้ยแต่ผมเข้าใจว่าทุกปีเขาจะหายไปช่วงช่วงเนี้ย นะฮะช่วงนี้ก็จะหายไปพอ หมดธุระของเขาแล้วเขาหิวโซเขาก็มาเองนะฮะ นี่นะครับผมวันนี้พามาดู ต้นไม้ นะฮะ ปลูกรอบๆบ้านนะทำรอบๆบ้านให้ร่มนะครับก็จะทำให้บ้านเราเย็นขึ้นแล้วบ้านผมเนี่ยหน้าต่างค่อนข้างเยอะกลางวันผมก็ขึ้นไปทำงานนะผมขึ้นนั่งตัดวิดีโอแล้วขึ้นไปนอนเล่นด้วยถามว่ามันร้อนไหมมันร้อนในระดับหนึ่งนะครับบางคนมานี่บอกว่าร้อนเลยแหละนะครับแต่ว่าผมโอเคอยู่ได้นะฮะกลางวันก็ขึ้นทำงานอยู่นะฮะทีนี้พอต้นไม้อะไรโตอะไรโตเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงเวลาจะช่วยทุกอย่างและเวลาก็จะทำลายทุกอย่างได้เหมือนกัน นะครับผมนี่คือนี่คือเป้าหมายของ ว่าทำไมถามว่าติดแอร์ไหม <laughs> จะติดแอร์ไหมอ่ามันก็ตามที่แจ้งเนาะนะครับแอร์มันต้นทุนสูงผมตอบให้ชัดเจนไม่ได้หรอกครับแอร์มันระบบค่อนข้างใหญ่นะครับเราต้องศึกษาพื้นฐานโซลาร์เซลล์แล้วก็นำไปปฏิบัติ ปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับมาเรื่อยๆแล้วจะเข้าใจว่าระบบแอร์เขาทำทำอ่าเริ่มต้นเนี่ยควรเริ่มต้นยังไงนะครับควรเริ่มต้นยังไง นะฮะ ตอนนี้ผมที่ผมทำมากสุดก็ระบบที่ใช้ตู้เย็นนะครับรับติดตั้งก็คือระบบใช้ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับหม้อหุงข้าวในบ้านสวนนี้ครับหลอดไฟพัดลม แบบธรรมดาปกตินะฮะ ไอ เนี่ยฮะตัวนี้ที่ว่าจะจะจะต้องรื้อออกอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นสังกะสีนะครับทำเป็นชั่วคราวนะก็บังของบังอะไรได้กันฝนได้อย่างดีนะจุดห้องเนี้ยนะฮะดูของ ของเต็มนะฮะของเครื่องมือช่างของผมเนี่ย นะครับ มันมันผุแล้วแล้วก็มันคือชั่วคราวอ่ะเราก็ไม่ได้ว่าจะไว้ตลอดอยู่แล้ว นะครับรื้อออกแล้วก็จะ ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ อันนี้ระบบนี่ท่านถามว่า solar charger แบบ อ่า พี ดับเบิลยู เอ็ม บางคนถามมาว่าโอ้ยแบบ คือผมไม่ได้ใช้ตัวไหนผมก็จะไม่รู้อะเนี่ยตัวเนี้ยฮะท่านผู้ชมใช้ดีนะครับใช้ดีใช้จน ก็คือเต็มแล้วเขาตัดให้ปกตินะเออเต็มแล้วตัดให้ปกตินะครับ อยู่ใช้มาโอ้หลายเดือนแล้วเคยตั้งแต่รีวิวการใช้งานตอนนั้นอ่ะ <laughs> การใช้งานตอนไม่รู้กี่เดือนลองลองย้อนไปดูคลิปได้ตัวนี้นะครับอ่าลักษณะเนาะเผื่อไปสั่ง Lazada ก็มีใน Lazada ก็มีนะครับตัวนี้ อ่า พี ดับเบิลยู เอ็ม สามสิบ แอมป์แบบธรรมดา สามสิบ แอมป์ใช้ดีอ่าแผงสองร้อยวัตต์สิบแปดโวลต์ถ้าระบบสิบสองโวลต์นะแผงสองร้อยวัตต์สิบแปดโวลต์ก็ได้สองแผงนะครับถ้าระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับแผงสามร้อยวัตต์ก็ได้สองแผงเหมือนกันแต่ว่าอย่าอนุกรมนะเขารับแรงดันได้ไม่เกินห้าสิบโวลต์นะครับถ้าถ้าเคสที่แบบว่าอยากใช้ solar charger แบบงบน้อยๆหน่อยไม่หลักร้อยกว่าบาทไม่เอานะ ถ้าถ้าใครใช้ได้ก็โอเคก็ใช้ไปแต่ถ้าถามผม M พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะก็นี่แหละที่ใช้อยู่มีมีตัวเนี้ยมีแบบเนี้ยที่ใช้อยู่นะครับผม อืม อันนี้ชุดแผงแปดสิบวัตต์นะครับแล้วก็ลงแบตเตอรี่สำหรับหลอดไฟแบตเตอรี่มือสองได้นะครับหลอดไฟนะครับแผงเล็กๆแบตเตอรี่มือสองได้แผงแปดสิบวัตต์อะไรเงี้ยฮะแต่ถ้าระบบใช้ตู้เย็นนะไม่แนะนำนะครับผม ควรจะเป็น deep cycle แล้วก็ลิเธียมไปเลยนะนะครับ โอเคครับผมวันนี้พามาดูความคืบหน้าการ ปรับแต่งบริบทบ้านทำบ้านให้เย็นให้เย็นขึ้นในอนาคตนะครับให้เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับถ้าเรามีร่มไม้อยู่เรามีร่มไม้ที่จะผูกเปลนอนนะครับให้เราได้พักผ่อนในช่วงที่กลางวันนะครับมันก็จะทำให้การทำงานเราชีวิตเราก็ดีขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าเราได้ได้พักผ่อนได้ไม่ร้อนอะไรบางทีช่วงนี้โลกมันร้อนนะครับโลกมันร้อนเพราะว่า มาต้นไม้มันหมดนะครับต้นไม้หมดแล้วก็มัน มันก็ตามตามเนี้ยตามที่เราเป็นอยู่ <laughs> ตามที่เราประสบพบเจอกันอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะท่านผู้ชมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็จะผมจะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้ผมได้พัฒนาระบบของผมพัฒนาระบบโซล่าเซลล์ให้เป็นแนวทางของท่านที่ที่จะกลับมาอยู่บ้านสวนเนี่ยจะอยู่บ้านสวนด้วยใช้งานพลังงานโซล่าเซลล์นะครับอนาคตโซล่าเซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมรถไฟฟ้ามาแน่นอนนะครับมาแน่นอนตอนนี้มันก็มาแล้วนะครับใน โซล่าเซลล์เราจะใช้ยังไงให้ง่ายขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปตั้ง protection อะไรติด protection ให้มันเยอะไปหมดนะครับเหมือนเมื่อก่อน ทุกวันนี้มีระบบที่มันเขาผลิตมาเพื่อที่จะรองรับการใช้งานให้มันง่ายขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ในส่วนการอัพระบบพวกโซล่าเซลล์ถ้าท่านอยากเห็นอยากอะไรเบื้องหน้าก่อนนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องอย่างหนึ่งก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะให้มีกำลังใจนะครับเป็นสนับสนุนโดยตรงนะครับผมจะได้เอารายได้ส่วนที่ผมมีมาอัพระบบให้ดูว่าระบบนี้ใช้งานยังไงจนถึงขั้นที่อยากถ้าอยากจะดูระบบแอร์ก็คือยาวนานหน่อยยาวนานหน่อยจนกว่าผมจะได้ทดสอบใช้งานจริงๆนะครับถึงจะบอกได้ว่ามันใช้อะไรบ้างใช้อะไรบ้างนะครับผมโอเคครับผม อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ